ร่วมมร่วมแรงร่วม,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 มใจของพี่น้องของแต่ละสีก,การแข่งขันแต่ละประเภทจะสุหันที่ขึ้นถ้าผู้นำเชียร์ได้ทาหน้าที่กองเชียร์ได้ทำหน้าที่นักกีฬาได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเป็นกําลังความสามารถ